คราวนี้มาดูวิธีการจำ tenses ที่ง่ายที่สุดทำยังไงที่จะไม่ต้องจำทั้ง สิบสอง นะคะ First of all เลย คือจำแค่ตรงกลางจำแค่สูตรตัว present tense ก็พอนะคะ แต่ว่าแต่ว่า present tense ของ KruKwan เนี่ยมี สอง สูตรนะ มีสูตร หนึ่ง กับสูตร สอง นะคะ สูตรที่ หนึ่ง คือประธานบวก verb หนึ่ง เติม s หรือ es ผันตามประธานนะคะอ่าแล้วถ้าเวลาสร้างปฏิเสธต้องใช้ประธานบวก do does บวก not บวก verb หนึ่งนะคะ โดยที่ do does ผันตามประธานเช่นกันนะ do does ผันตามประธาน สูตรที่ สอง จะเป็นประธานบวก is am are บวก noun หรือ adjective นะคะ บวกคำนามหรือ adjective นะคะ ถ้าใครไม่รู้จักคำนามก็คือคน สัตว์ สิ่งต่างๆ สถานที่ความคิด นามมีทั้งหมด ห้า ชนิดนะคะ ห้า ชนิดนี้คือคำนาม ซึ่งเป็นคำที่สามารถจะเป็นประธานของประโยคก็ได้ เป็นกรรมของประโยคก็ได้ หรือว่าเป็นส่วนขยายของประธานเหมือนในประโยคนี้นะคะ ได้เหมือนกัน ส่วน adjective ก็คือสิ่งที่ขยายลักษณะของคำนาม ไม่ว่าจะเป็นสูงต่ำดำขาวเล็กใหญ่ สีอะไร สัญชาติอะไร คุณภาพเป็นยังไงนะคะ อันนั้นก็คือลักษณะของ adjective รวมทั้งอารมณ์ความรู้สึกด้วย ก็จะเป็น adjective อย่างเช่นคำว่า happy tired อะไรอย่างเงี้ย I am tired อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าใครเห็นประธานบวก is am are แต่ไม่เห็น verb ing อ่ะแทนที่จะเห็น verb ing เห็นคำนามแล้วก็ adjective แทน แสดงว่านั่นเป็น present simple tense นะคะ ไม่ใช่ present continuous tense โอเค สูตรต่อไปคือ continuous tense สูตรของ present continuous tense คือประธานบวก is am are บวก verb ing โดยที่ is am are ผันตามประธาน คำว่าผันตามประธานก็หมายความว่า ถ้าประธานเป็น I ใช้ am อ่า you we they หรือพหูพจน์ใช้ are he she it แล้วก็เอกพจน์อื่นๆใช้ is นะคะ อันนี้คือกฎ subject verb agreement เบื้องต้นทุกคนก็น่าจะพอรู้เนาะสูตรที่ สาม ก็คือ perfect tense present perfect tense จะเป็นประธานบวก has have บวก verb สามนะคะ โดยที่เช่นเดิม has have ผันตามประธาน ถ้าประธานเป็น I you we they พหูพจน์ทั้งหลายใช้ have ถ้าประธานเป็น he she it เอกพจน์อื่นๆ ใช้ has นะคะ โอเค have คือตัวนี้นะ has คือตัวนี้นะคะ โอเค I you we they พหูพจน์ใช้ have he she it เอกพจน์อื่นๆ ใช้ has นะคะ เช่นเดียวกันนะกฎการใช้ has หรือ have นี้ก็สามารถใช้ apply กับสูตรของ present perfect con ได้เหมือนกันนะคะ สูตรของ present perfect con ก็คือประธานบวก has have บวก been บวก verb ing นั่นเองนะคะ โอเค เคล็ดลับการจำของKruKwanเนี่ยจำแค่ตรงกลางจำแค่ตัว present tense นะคะ ถ้าคุณจำ present tense ได้แล้วเนี่ย ที่เหลือก็คือผันเอา ถ้าผันไปเป็นอดีตนะ สูตรการผันไปเป็นอดีตนะสมมุติKruKwanก๊อปมาทั้งยวงเนาะก๊อปทั้งเซตเนี่ยมาไว้ในอดีตนะก๊อปมาเหมือนเป๊ะเลยนะเนี่ยจะเห็นว่าทุกอย่างเหมือนกันนะคะ คราวนี้สูตรการผันจากปัจจุบันไปเป็นอดีต ก็คือ เปลี่ยนกิริยาช่วยนะให้เป็นอดีตซะนะเอากันนะ เปลี่ยนกิริยาช่วยเป็นอดีต เปลี่ยน helping verb เอช วี ย่อมาจาก helping verb นะคะ คือกิริยาช่วยนั่นเอง เปลี่ยน helping verb หรือกิริยาช่วยเนี่ยให้เป็นอดีต หรือถ้ามันไม่มีกิริยาช่วยเปลี่ยนกิริยาหลัก เปลี่ยน main verb นะคะ คือกิริยาหลัก ให้เป็นอดีตให้เป็นอดีต ตัวอย่างเช่น อันแรกเลย present simple tense ใช่ไหม จาก present simple tense สูตรเดียวกันเลย เปลี่ยนมาเป็น past simple tense verb หนึ่งอ่ะคือ main verb หรือว่ากิริยาหลัก โอเค เพราะฉะนั้นจาก verb หนึ่งเราเปลี่ยนเป็น verb สองค่ะ โอเค จาก verb หนึ่งเปลี่ยนเป็น verb สอง คราวนี้กรณีที่เป็นปฏิเสธประธานบวก do does บวก not บวก verb หนึ่ง do does คือ verb ช่วยนะคะ เปลี่ยนมี verb ช่วยเพราะฉะนั้นเปลี่ยน verb ช่วยให้เป็นอดีตนะนะคะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนจาก do does ให้เป็นอดีต อดีตของ do does ก็คือ did นั่นเองนะคะ ใครไม่รู้เรื่องอันไหน verb ช่วยอันไหน verb หลักบอกนะคะเดี๋ยวจะได้กลับไปทบทวน คราวนี้ที่เป็นสูตรของ is am are ล่ะทำยังไง ก็เปลี่ยน is am are ให้เป็นอดีตซะ อดีตของ is am ก็คือ was is และ am อดีตคือ was อดีตของ are คือ were แค่นั้นเองค่ะ ที่เหลืออยู่เหมือนเดิมหมดเลยนะ จะเห็นว่า not บวก verb หนึ่งเอยหรือว่า noun หรือ adjective ข้างหลังเหมือนเดิมหมดเลยนะคะ มันเปลี่ยนแค่เฉพาะกิริยาช่วยหรือกิริยาหลักให้เป็นอดีตแค่นั้นนะ ที่เหลือเหมือนเดิมนะคะ ที่เหลือเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันจาก present continuous tense นะเปลี่ยนมาเป็นนะ past continuous tense ตัว is am are ก็เปลี่ยนเป็น was were แค่นั้นเองค่ะ ส่วนจะใช้ was หรือ were ก็ขึ้นอยู่กับประธาน ประธานเป็น I you we they พหูพจน์ทั้งหลายใช้ were he she it เอกพจน์ทั้งหลายใช้ was นะคะพูดง่ายๆว่า was เป็นอดีตของคำว่า is และ am ส่วน were เป็นอดีตของคำว่า are นั่นเองนะคะ โอเค แล้ว has have ล่ะ อดีตของมันคืออะไร อดีตของมันก็คือ had นะคะ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยน has have เป็น had ตัวเดียวเลยนะคะ perfect con ก็เปลี่ยนตัวเดียวก็คือ has have นะคะ ที่เหลือเหมือนเดิม อ่า ก็เหลือแค่ had แค่นั้นเองที่เปลี่ยนนะคะ H A D had นะคะ อ่าเข้าใจไหมแบบนี้นะคะ เห็นไหมมันไม่ได้ยากเลย ถ้าเราจำตัวตรงกลางได้จำตัว present tense ได้ การเปลี่ยนจาก present tense ให้เป็น past tense เนี่ย ก็ง่ายนะคะ คราวนี้มาดูตัว future tense บ้าง เปลี่ยนให้เป็นตัวอนาคตนะคะ tense ที่เป็นอนาคต หลักการคืออย่างไร หลักการคือ เพิ่ม will เข้าไป หลักการคือเพิ่ม will เข้าไป โดยที่เราต้องรู้ว่า will เป็นหนึ่งใน modal verb คำว่าหนึ่งใน modal ก็คือตามกฎของ modal คือ will จะต้องตามด้วยอะไร ตามด้วย verb หนึ่ง base นะคะ คำว่า verb หนึ่ง base หรือ base verb ก็คืออันเดียวกันนะคะ verb หนึ่ง base หรือ base verb ก็คืออันเดียวกัน หมายความว่ายังไง หมายความว่าคือ verb หนึ่งแบบที่เป็นตัวตั้งต้นของมันตัวพื้นฐานของมัน verb หนึ่งไม่เติม s es ed ing ใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ตัว base verb ของ verb to be ก็คือ be base verb ของ verb to do ก็คือ do base verb ของ verb to have ก็คือ have นั่นคือเหตุผลที่เขาเรียกมันว่า verb to be verb to do และ verb to have โอเค ในเมื่อ เป็นอย่างนั้นหลักการเราคือเพิ่ม will เข้าไป แล้วบวกด้วย verb หนึ่ง base เสมอ แล้วตามด้วยที่เหลือ นะที่เหลือเหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนแค่นั้น เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าผู้หันก๊อปสูตรมาเลย สูตรเนี้ยก๊อปมาจากอันที่เป็น present tense เลย นะก๊อปมาดูนะผู้หันจะเปลี่ยนยังไง ผู้หันจะเปลี่ยน จาก present simple tense เป็น future simple tense ด้วยการทำอย่างไร แทรก will เข้าไป ขยับ verb หนึ่งนะ ออกไป เติม will เข้าไป เติม will เข้าไป แล้วตามด้วย verb หนึ่ง base ใช่ไหม เพราะฉะนั้น verb หนึ่งที่เติม s es ก็ไม่เอาไง เอา verb หนึ่งธรรมดา s es ตัดทิ้งนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่เอา s es เหลือแค่ประธานบวก will บวก verb หนึ่งอ่านะคะ แล้วตัว future ที่เป็นปฏิเสธทำยังไง ถ้าเรามี will เข้ามาช่วยในการสร้างประโยคแล้ว will เป็นหนึ่งใน modal verb เวลาสร้างปฏิเสธจะใส่ not ไว้หลัง modal ได้เลยไม่ต้องใช้ do does เข้ามาช่วยในการสร้างประโยคปฏิเสธอีก เพราะฉะนั้นเราตัด do does ทิ้ง ตรงนี้ก็จะเป็น will แทนค่ะ ก็จะเป็น will not บวก verb หนึ่งนั่นเองนะคะ โอเคอ่ะคราวนี้แล้ว is am are ล่ะ เราขยับนะ แทรก will ก่อนนะ step แรกคือเราแทรก will ก่อน เราแทรก will ก่อน พอแทรก will ไว้หลังประธานปุ๊บ เรารู้ว่าหลัง will ต้องเป็น base verb หรือว่า verb หนึ่ง base base ของ is am are คืออะไรอ่ะก็เราเรียกมันอยู่ว่า is am are คือ verb to be ใช่ไหม เพราะฉะนั้น base verb ของมันก็คือ be เพราะฉะนั้นพอไปเป็น future tense หลัง will ก็ต้องเป็น be ค่ะ ไม่ใช่ is am are นะแค่นั้นเอง เข้าใจไหมเอ่ยถ้าแบบนี้นะคะ เช่นเดียวกัน พอเป็น present continuous tense เปลี่ยนเป็น future continuous tense เราก็แค่ shift ตัวพวกนี้ back ออกไปอ่ะเพื่อจะเพิ่ม will เข้าไปนะคะเพื่อจะเพิ่ม will เข้าไป แล้ว is am are ก็ต้องเปลี่ยนเป็น be นั่นเอง เพราะว่า verb หนึ่ง base หรือว่า base verb ของ is am are ก็คือ be อ่ะนั่นคือเหตุผลที่เราเรียกมันว่า verb to be นะคะเราไม่ได้เรียกมันว่า verb to is verb to am verb to are ซะหน่อย เราเรียกมันว่า verb to be นะคะ ต่อไปถ้าเป็น future perfect ล่ะทำอย่างไร หลักการเดียวกันเลย แทรก will เข้าไปนะคะแทรก will เข้าไป แล้ว verb หนึ่ง base หรือว่า base verb ของ has have คืออะไร อ้าว ก็กลับมา เราเรียกมันว่า verb to have อ่าเพราะฉะนั้น base verb ของมันคือ have นะคะไม่ใช่ has นะ base verb ของมันคือ have ไม่ใช่ has นะคะ นั่นเองอ่ะพอทีนี้ปุ๊บเป็น future perfect con ก็ง่ายละ ก็ทำเหมือนกันเลยนะคะอ่ะมันก็จะเป็น will have ใช่ไหมอ่ะ Here you go. อ่ะนะคะ เข้าใจเนาะแล้วรู้นะว่าตรงนี้ทำไมใช้ have นะ ก็เพราะว่าตรงนี้มันเป็น verb to have ไงเนาะพอ will ต้องตามด้วย base verb เราก็เลยเป็น will have นะคะ ไม่ใช่ will has นะ นี่คือวิธีจำ tenses ทั้ง สิบห้า สูตรเนี่ยจำง่ายๆก็แค่จำตรงกลางก่อนนะคะจำตรงกลางให้ได้ก่อน จากนั้นถ้าเปลี่ยนเป็นอดีต คือเปลี่ยนตัวไหนมีกิริยาช่วย เปลี่ยนกิริยาช่วยนะคะ ให้เป็นอดีตนะตัวไหนไม่มีกิริยาช่วย เปลี่ยนกิริยาหลักของมัน ให้เป็นอดีตนะคะ ที่เหลืออยู่เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นจาก do does เปลี่ยนเป็น did verb หนึ่งเปลี่ยนเป็น verb สอง is am are เปลี่ยนเป็น was were นะคะ has have เปลี่ยนเป็น had นะส่วน future tense เพิ่ม will เข้าไป แล้วตามด้วย base verb หรือว่า verb หนึ่ง base นั่นเองนะคะ คือ verb หนึ่งธรรมดาทั่วไปไม่เติมอะไรเลย เพราะฉะนั้นก็จะของ future simple ก็จะเป็น will บวก verb หนึ่งนะอันนี้ก็จะเป็น will not บวก verb หนึ่งนะคะนะคะ will be เนี่ยทำไมเป็น be ก็เพราะตรงนี้คือ verb to be นั่นคือรูป base verb ของมันนะคะอ่ะแล้วก็ will have เพราะตรงนี้เป็น verb to have นะคะแค่นั้นเองที่เหลือที่เป็นสีเหลืองเหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะคะ ถ้าทำได้ตามนี้นะก็จะสามารถจำ tenses ทั้งหมดได้นะคะ วิธีที่จะ practice ก็คือเริ่มเหมือนที่ครูขวัญเริ่มตั้งแต่ตอนต้นก็คือตั้งเขียน tense ไว้เลยนะคะว่ามี simple tense continuous tense perfect tense แล้วก็ perfect continuous tense แล้วเขียนไว้สามกาลเวลา present past แล้วก็ future อ่ะจากนั้นก็เริ่มเขียนตัว present tense ก่อน แล้วหัดผัน present tense ไปเป็นอดีตนะคะ ตามความเข้าใจเนาะของเรา จากนั้นก็ผันจาก present tense ไปเป็น future tense ตามความเข้าใจที่อธิบายที่ครูขวัญอธิบายไว้แล้ว ก็คือเพิ่ม will นะ แล้วก็บวกด้วย verb หนึ่ง base นะคะ แบบนี้ก็จะสามารถจำ tenses ทั้งหมดได้อย่างง่ายดายโอเค sounds good. See you next time.